อืม อืม กลิ่นอาจจะแบบ อืม อืม อ่ะเมื่อกี้ ฝนตกเล็กน้อยทำให้เรารู้สึกว่าปวดหัวก็เลยแอบมางีบสักพักหนึ่ง <laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินกันดีกว่าเนาะไปกันเลย เริ่มทริปบ่ายกันด้วย ข้าวซอยค่ะ ต้องเอาของกินมาไว้ก่อนถามว่าหิวไหมก็ไม่นะ แต่อยาก มากินกันเลย มาดูกันว่ารสชาติจะแตกต่างกับข้างล่างไหมนะคะ ร้านอยู่ จะเรียกว่าอยู่ไหนก็อยู่ในถนนคนเดินนั่นแหละ ก็น่าจะเห็นนะคือเหมือนกับว่าพวกร้านข้าวซอยไข่ป่ามอะไรอย่างเงี้ยคือ มีหลายร้านอยู่พอสมควร อืม อืม น้ำเข้มข้นกว่าตอนในเมืองอ่ะ อืม อร่อยว่ะ ด้วยความที่แบบรสชาติมัน เผ็ดขึ้นด้วยแหละเลยถูกใจนิดนึง ใส่เครื่องให้หมดเลยนะไม่รู้จะใส่จานมาทำไมเนี่ย แล้วก็คลุกไปให้หมดเลยจ้า กินไหม มาลอง อืม ดีอ่ะคือดีอ่ะคือดีเลยอืม อืม ค่ะ อืม ไข่เปื่อยมาก ค่ะแบบละลายในปากเลยอ่ะ อืม ขอร้องเหอะมาลอง แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะว้าว สั่งไส้ย่างมาอีก <laughs> เนี่ยให้ดู โอ้เพิ่งย่างมาแบบใหม่ๆเห็นไหมไม่เห็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์รูปให้ดูแล้วก่อน ขอชื่นชมกับไก่โอ้โหโคตรนุ่มอ่ะ ชอบอ่ะขอชิมไส้มามัน เนี่ยให้ดูไส้ย่าง กลิ่นอาจจะแบบ ไส้ย่างจริงๆอ่ะ ชิมก่อน มันคือไส้ตันย่าง ไส้ตันนะไม่ใช่ไส้อ่อน ถึงว่าแหละทำไมถึงกลิ่น แบบไม่สมประสงค์เท่าไหร่ เขาทำยังไงให้มันไม่เหนียววะ มันไม่เหนียวเลยอ่ะ กินไปแล้วเรียบร้อยหมดไปทั้งหมด130 บาทนะคะ แนะนำให้มาลองข้าวซอยอร่อยจริงๆ รอบนี้เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างเรื่อยๆดีกว่าล่ะ อยากได้อะไร จริงๆอ่ะอ้อมดู รีวิวมาเขาบอกว่ามี อะไรนะเปิ้ลกับตั๋วคาเฟ่ด้วยอยากไปถ่ายรูปแต่เมื่อกี้ ที่ขับผ่านไปเทสดูคาเฟ่อ้อมหาไม่เจออะ ร้านไหนเนาะ ไม่เจอว่ะมันปิดไปแล้วไปไหนต่อดีล่ะทีเนี้ย ดู โอ้ฟูมาก เดี๋ยว รอเป่าผมแห้งสักพักก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไป หาอะไรกินข้างล่างกันดูว่าตอนค่ำๆจะเหลืออะไรให้เรากินบ้างเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้ว ต้องไดผมไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศตอนกลางคืนกันดีกว่าว่า รอบๆหมู่บ้านตรงถนนคนเดินแม่กำปองมีอะไร ให้กินบ้างแต่รู้สึกว่า จะคึกครื้นกว่าวันธรรมดาเนาะ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคนก็จะเริ่มมาค้างขึ้นมาค้างข้างบนกันแล้ว ไป ดู กันมาดูอะไรให้เรากิน ร้านนี้ ข้างๆแมวดอยแกลเลอรี่นะเห็นปิดอยู่ตั้งนานเขาเปิดแต่กลางคืนนะคะ มากินเหล้ากันมากินเหล้ากัน เอ้ย จะเป็นว่าร้านเนี้ย ยังไม่ปิด คือเมื่อบ่ายอะที่อ้อมบอกไปว่าร้านที่ว่าร้านลองเนอร์อะไรนะไม่ใช่นะมันเป็นป้ายโฆษณาเฉยๆคือจริงๆชื่อร้านว่า ร้านอัญชันค่ะ ซึ่งเมื่อวานอะน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นวันพฤหัสมั้งเขาก็เลยแบบ หมดเร็วเงินนี้เขาก็น่าจะเตรียมเผื่อไว้สำหรับนักท่องเที่ยวในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้เนาะ เออ ตอนกลางคืนก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะ มันแบบ คนเยอะแต่ก็ไม่ได้วุ่นวายเหมือนถนนคนเดินที่อื่นๆ แล้วด้วยความที่แบบว่าที่พักมีจำกัดด้วยเหรอมั้ง ส่วนในนี้ มีอะไรให้กินบ้าง ก็คือวันนี้ ลองกิน ขนมปังธรรมดาเนยนมน้ำตาล ความรู้สึกของการปิ้งแบบเตาถ่านอะ ขนมปังมันไม่แบบ ขนมปังมันไม่แห้งอะ เออ อร่อยดี อืม เนยน้ำตาลฉ่ำมาก มีสั่งข้าวปุกงามาเป็นข้าวเหนียวตำเหรอกินเป็นขนมคุ้นๆเหมือนกินเคยกินที่เชียงรายเลยอะ ไอ พอปิ้งเสร็จแล้วใช่ปะเขาก็จะ ราดนมแล้วก็น้ำตาล เสียงเด็กวุ่นวายกันมาก อืม อืม รู้สึก อร่อยอ่ะ อืม กินกับน้ำตาลทรายแดงอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ มันหวานนะ อืม อืมอืมอืม เออเข้าท่าเนี่ย แผ่นละ20 บาทเอง อืม ร้านอยู่ ตรงข้ามร้านไส้อั่วแม่นิ่ม อืม มาลองกันได้ อร่อยอ่ะ โอเคค่ะ กลับมาถึงที่พักแล้วนะ อ้อมสั่ง หม่าล่ามากินด้วย เพราะว่า ร้านตอนกลางคืนอ่ะ เหมือนจริงๆพอทุ่มหนึ่งเขาก็จะทยอยปิดกันแล้วอะเนี่ยตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว ร้านที่เปิดกลางวันนะเขาก็จะไม่เปิดแล้ว แล้วก็อ้อมเพิ่งเห็นว่า พอเลยตรงบ้านที่อ้อมพักขึ้นมาหน่อยอะ คือที่พักอ้อมอะจะอยู่ข้างๆกับบ้านอัญชันนะ เดินขึ้นไปหน่อยมีหมูจุ่มหมูกระทะให้กินด้วยเนอะแต่ว่าสับผมแล้วไง ไม่ได้กินละ หม่าล่านี้อ้อมสั่งมาไม้ละ10 บาทนะอันนี้ ชิมกันดีกว่าว่าหม่าล่าจะเป็นยังไงบ้าง มีงาด้วยอ่ะ ไม่ได้ อุ๊ย เลอะ เดี๋ยวอ้อมขอตัวกินมื้อเย็นแล้วก็แปรงฟันเตรียมตัวนอนก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้อง เช็คเอาท์จากที่พักแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของด้วย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ Good night ฝันดีค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า <laughs> พออ้อมมาถึงใช่ปะ ไฟดับจ้า อะ มากัดศอกเมื่อกี้